Hello everyone, welcome to English on the Go by KPBL.
Hello กำลังจะออกไปข้างนอกฮะ ก็เลยเฮ้ย มาแนะนำแบ่งปันอะไรกันนิดนึง ลืมทักทายครับ Welcome to English on the Go by KPBL. วันนี้นะครับจะมาแนะนำเรื่องของการคาดเข็มขัดนิรภัยครับว่าจะพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่าอย่างไรครับ คาดเข็มขัดนิรภัยก็คือ fasten the seat belt. Fasten the seat belt นะครับ เราไม่ออกเสียงตัว T นะ fasten, fasten ไม่ออกเสียงตัว T นะครับก่อนที่เราจะออกรถตัวออกไปเนี่ย เตือนเพื่อนนิดหนึ่งก็แล้วกันว่า เฮ้ย ก่อนที่จะขับรถออกไปเนี่ย อย่าลืมที่จะคาดเข็มขัดนิรภัยด้วย พูดภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างนี้ฮะ Don't forget to fasten the seat belt every time you drive. Don't forget to fasten the seat belt every time you drive. วันนี้ไปก่อนแล้วดีกว่า แล้วเจอกันใหม่ครับกับ English on the Go by KPBL. Bye. ไปละ
พูดอังกฤษสุดยอดกับครูพี่บังแอล www.kpbl.webs.com.